ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาพบกันถึงเรื่องของท่านโพธิตะโพธิทัต เป็นอนุว่าวันก่อนมาจบลงตอนที่พรานสองคนพ่อลูก เข้าไปยิงเนื้อในตอนเย็นนี่เป็นอาชีพของพราน มาหาอะไรไม่ได้เห็นทางเนื้อไปกินน้ำมันยิงได้แล้วก็เห็นว่าค่ำเกินไป กลับไม่ได้จึงได้วางเนื้อไว้ข้างล่างทั้งสองพ่อลูกก็ไปนอนบนคบไม้กลัวตาย นี่วิสัยของคนเลว เห็นว่าชีวิตของบุคคลอื่นเป็นสมบัติที่ดีของตนเป็นประโยชน์ แต่ว่าชีวิตของตนเองเนี่ยกลับเห็นว่ามีค่ากลัวจะตาย ไปนอนอยู่บนต้นไม้เขาเกรงว่าสิงสาราสัตว์มีเสือเป็นต้นจะกัดกินนี่นิสัยคนเลวเป็นแบบนี้ ไม่ได้คิดว่าชีวิตของสัตว์สัตว์ก็มีชีวิตก็รักชีวิต คิดแต่เพียงว่าจะฆ่าชีวิตเขามาเลี้ยงตัวเองเท่านั้น คนเลวเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปก็คุยกันต่อไปพราหมณ์เนสาทเมื่อขึ้น เมื่อตื่นขึ้นในเวลารุ่งขึ้น ก็เอียงหูคอยฟังเสียงเนื้อร้อง ยังจะหากินต่อไปอีก ในขณะนั้นนางนาคริกาทั้งหลายก็พากัน นะ พากันมาแต่งอาสนะประดับประดาด้วยดอกไม้ถวายท่านโพธิทัต ท่านพระโพธิทัตก็กลายร่างจากงูนิรมิตเป็นร่างทิพย์ ประทับนั่งเหนืออาสนะด้วยกิริยาผึ่งผายคล้ายท้าวสกเทวราช บรรดาเหล่าเหล่านางนาคริกาก็พากันบูชา บรรเลงดนตรีทิพย์ นะ แล้วก็จับระบำทำเพลงบำเรอพระโพธิสัตว์ พราหมณ์เนสาทได้ยินเสียงจึงจะงนใจว่า นี่ใครกันหนอ คิดต่อไปว่าเราจะรู้จักไว้จะได้ปลุกจึงได้ปลุกลูกให้ตื่นขึ้นมา จึงปลุกลูกที่ลูกมันยังนอนหลับแต่มันยังไม่ตื่น เห็นว่าลูกเหนื่อยอ่อนก็เลยปล่อยให้นอนต่อไป พราหมณ์เนสาทลงจากต้นไม้ไปคนเดียวเข้าไปดูพระโพธิทัต แล้วก็มองเห็นเหล่านานาคริกาเห็นพราหมณ์เนสาทสำหรับเหล่านานาคริกานะ เห็นพราหมณ์เนสาทเข้าก็พากันแทรกแผ่นดิน กลับเป็นนาคพิภพ ปล่อยให้ท่านภูริทัตประทับนั่งอยู่แต่ผู้เดียว พราหมณ์เนสาทเข้าไปยืนใกล้ๆได้กล่าวถามขึ้นว่า ท่านผู้มีเนตรแดง แล้วก็อะไร มีอกผึ่งผายว่านั่งอยู่กลางป่าเช่นนี้ท่านเป็นใคร นารีสิบนางทั้งต่างต่างแต่งกายสวยงามยืนเคารพท่านอยู่ หญิงบรรดาหญิงทั้งหลายพวกนั้นเป็นใคร ท่านเป็นพระอินทร์หรือว่าเป็นยักษ์หรือว่าเป็นนาคซึ่งมีอานุภาพมากนักหนา ท่านภูริทัตจึงได้ฟังคนทั้งหลายเหล่านั้นได้ดำริว่าเราจะบอกว่าเราเป็นใครคนใดคนหนึ่ง ที่มีฤทธิ์บรรดาผู้มีฤทธิ์อานุภาพมากทั้งหลาย พราหมณ์คนนี้ก็อย่าต้องเชื่อ แต่ว่าวันนี้เราควรจะพูดตามความเป็นจริงแต่อย่างเดียวเพราะเรารักษาอุโบสถ จึงตรัสว่าเราเป็นนาคผู้มีฤทธิ์เดชายากที่คนอื่นจะล่วงเกินได้ มารดาของเราชื่อว่าสมุทชา บิดาของเราชื่อว่าทศรส ตัวของเรามีชื่อว่าโพธิทัต พอบอกแล้วก็คิดสะกิดใจขึ้นมาว่า พราหมณ์คนนี้มีลักษณะเหี้ยมโหดหยาบคาย อาจจะไปบอกหมองูมาทำอันตรายแก่การรักษาอุโบสถของเราก็ได้ อย่ากันนั่นเลยเราจะพาพราหมณ์คนนี้เป็นนาคพิภพ ตั้งให้มียศศักดิ์ใหญ่โต ให้ทำอุโบสถจะได้ไม่ทำอุโบสถของเราอันหนึ่งนี้ก่อน ตั้งให้มียศศักดิ์ใหญ่โตก็จะทำให้อุโบสถของเรายืดยาวต่อไปได้ จึงตรัสต่อไปว่าดูก่อนพราหมณ์ นาคพิภพเป็นสถานที่น่ารื่นรมนัก เราจะให้ยศแก่เจ้า จะให้ตำแหน่งใหญ่โตมาเถิดเราจะพาเจ้าไปเที่ยวนาคพิภพแน่เก่งจริงๆ พราหมณ์ก็บอกว่าข้าพเจ้ายังมีบุตรอีกคนหนึ่ง ถ้าบุตรยอมจะไปด้วย ก็จะยอมไป ท่าน ภูริทัตจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นจงไปพาบุตรของท่านมาเถอะ ท่านภูริทัตบอกแล้ว บอกให้เขาบอกว่านี่แกไปพาลูกชายมา เมื่อพราหมณ์คนนั้นไปพาบุตรชายมาแล้วพระโพธิสัตว์คือท่านโพธิทัต จึงพา นะว่ายังไงจึงพาไปเมื่อพ่อลูกถึงนาคพิภพแล้วร่างกายก็กลายเป็นทิพย์ นี่เป็นสภาพอย่างนั้นเป็นของธรรมดา ถ้าทุกคนสามารถจะฝึกอภิญญาได้จะมีความรู้สึก จะรู้ตัวเองว่าถ้าคนด้วยอำนาจของอภิญญาเราไปสู่ภพใดก็ตามร่างกายของเราจะเป็นเหมือนคนในภพท่านที่อยู่ในภพนั้นๆอย่างพราหมณ์พวกนี้ก็เหมือนกันเมื่อไปสู่นาคพิภพแล้วร่างกายก็กลายเป็นทิพย์ ท่านพระภูริทัตก็จะยกสมบัติให้บรรดาพ่อลูกมากมาย พร้อมไปด้วยนางนาคกัญญาจำนวนมาก พ่อลูกทั้งสองก็บริโภคสมบัติอยู่ในนาคพิภพนั้น ส่วนพระภูริทัตก็ไม่ได้ประมาทคงรักษาอุโบสถอยู่เสมอ ถึงกึ่งเดือนก็มาเฝ้าพระราชบิดาและพระราชมารดา แสดงธรรมถวายแล้วก็ไปเยี่ยมพราหมณ์ไต่ถามทุกสุข เยี่ยมพรานนะ เรียกว่าพราหมณ์ก็แล้วกันตอนนี้เขาเป็นพราหมณ์แล้วเนี่ยเขารักษาอุโบสถเหมือนกัน ไต่ถามความสุขความทุกข์พร้อมทั้งการทักทายท่านโสมทัตด้วย พระโสมทัตคือลูกชายของพรานเนสาท พราหมณ์เนสาทอยู่ในนาคพิภพครบหนึ่งปี โดยที่ตนมีบุญน้อยก็คิดถึงลูกเมียทางบ้าน จึงอยากจะกลับโลก เห็นนาคพิภพเหมือนกับโลกันตนรกเอาซะแล้ว นี่เหมือนกับเอานกเขามาขังกรงให้กินอยู่แบบสบายๆแต่ไปไหนไม่สะดวกไม่เป็นอิสรภาพ ก็เหมือนกับเนสัตนี่แหละที่มีวิมานเป็นที่เป็นทิพย์มีของเป็นทิพย์มีความสวยสดงดงาม แต่อาศัยบุญวาสนาบารมีมีไม่พอทนไม่ไหว จึงกลายเป็นนาคพิภพที่สดใสมีแต่การตามีความสวยสดงามเหมือนกับนรกมันกลุ้มใจ จึงได้ชวนลูกชายกลับ แต่คิดว่าถ้าจะบอกกับท่านพระโพธิทัตตรงๆว่าอยากจะกลับเพราะคิดถึงลูกเมียทางบ้านท่านพระโพธิทัตก็จะ เพิ่มยศศักดิ์ให้มากขึ้นอีก จำจะต้องออกอุบายอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อท่านพระโพธิทัตมาเยี่ยมจึงกล่าวพรรณนาถึงสมบัติ กับพระโพธิทัตว่าทรัพย์ทิพสมบัติของพระองค์มากมายเหลือเกิน จะนับจะประมาณไม่ได้ พระองค์คงจะพอใจ และไม่ปรารถนาอะไรอีกแล้ว ฤทธานุภาพของพระองค์ก็ยิ่งใหญ่ ถ้าจะเปรียบท้าวโกสีผู้รุ่งเรืองท้าวโกสีก็หมายถึงพระอินทร์ ก็เห็นจะพอๆกัน ท่านพระภูริทัตได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่าดูก่อนพราหมณ์ ยศศักดิ์ของเราถ้าจะเทียบกันกับท้าวโกสีแล้วก็นับว่าเลวมาก เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาด ที่อยู่ข้างเขาพระสุเมรุ นี่หมายความว่าที่ประสมบัติของนาคเนี่ยสวยสดงดงามจิตพิจิตรการตา ถ้าจะเทียบกับของพระอินทร์ก็เทียบกันไม่ได้ นั่นไกลกันมาก ท่านบอกว่าแม้เพียงคนใช้ ของท้าวโกสีสกเทวราช นะ เราก็ยังสวยไม่เท่ากับคนใช้ของท่านคนรับใช้นะ เราต้องการได้ทิพสมบัติเช่นเป็นเทวดาเช่นนั้นสิ ยังได้รักษาอุโบสถอยู่ที่บนจอมปลวก พราหมณ์เนสาทเห็นได้ช่องที่ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ นะข้าพระองค์กบุตรออกป่าเสาะหาเนื้อมานานวันแล้ว บรรดาพวกญาติทางบ้านที่ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง ข้าพระองค์อยากจะทูลลากลับไปยังมนุษย์โลก ขอพระองค์ได้ทรงโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์ได้กลับไปได้เถิดได้เถิดพระเจ้าค่ะ เป็นอนุว่า ท่านโพธิทัตได้ฟังดังนั้น จึงได้กล่าวว่าเมื่อเราให้ความสุขสำราญกับท่าน ด้วยทรัพย์ด้วยทิพสมบัติอันหาไม่ได้ในมนุษย์โลกทิ้งเพียงนี้แล้ว เมื่อท่านไม่ปรารถนาเราก็อนุญาต และเราจะให้แก้วมณีกับท่านไปด้วย เพื่อปรารถนาสิ่งใดก็จงระลึกเอาและจะได้สมความปรารถนาทุกประการนี่แหมดีจริงๆแก้วมณีตรงนี้อยากได้นะ ท่านพรานพราหมณ์เนสายก็กราบทูลว่าข้าแต่พระโพธิทัต พระองค์ตรัสมาดังนั้นแล้วก็นับว่าเป็นส่วนกุศลที่น่ายินดีอย่างยิ่งแล้ว แต่ข้าพระองค์แก่แล้วมิได้ประสงค์สิ่งใดให้มากไปอีก นอกจากอยากจะบวชนี่เป็นลีลา เป็นลีลาของคนลูกหลานที่รักดูหน้าคนไว้นะ ถ้าคนสันดานมันเลวแล้วก็ถ้ามันมาดี ยังไงยังไงก็อย่าไว้ใจไว้ก่อนแต่ถ้าว่าเวลาคุยกันก็คุยด้วยสัมโมทนียกถา เรื่องการไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนั้นไว้ภายใน แต่จะเห็นว่าถ้าเราดีที่สุด เมตตาที่สุดแล้วเขายังเลว ถ้าเวลาจะลงโทษก็ต้องลงโทษให้สะสมกับความเลวของเขา เท่ากับความดีของเราที่ให้เขา ทั้งนี้หมายถึงอะไรหมายถึงฆ่าเขาให้ตาย แต่ว่าวิธีการฆ่าจงอย่าใช้อาวุธ และก็จงอย่าใช้กำลังกาย วิธีฆ่าก็คืออาเสวนาจะพาลานัง นั่นหมายความว่า ปากเราก็คุยด้วย ถึงเวลาพบความพบกันก็คุยกันตามธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าว่าจงอย่าคบค้าสมาคมในจริยาแห่งความเลวของเขา เมื่อเขาอยากจะเลวก็ให้เลวไปแต่ผู้เดียวเราไม่ประพฤติความเลวตามเขาจงรักษาความดีไว้ วิธีนี้เป็นวิธีการฆ่าคนในพระพุทธศาสนา คือไม่ได้หมายถึงว่าทำลายชีวิต แต่ว่าจิตของเราไม่ยอมรับความชั่วของเขาเอามาประพฤติปฏิบัติตาม แล้วก็จงอย่าอ้างจงอย่าอ้างถึงสังคมบีบบังคับความดีความเลวมันอยู่ที่ใจของเรา ฟังกันต่อไปเขาเขาจะท่านภูริทัตที่นี้กล่าวว่าถ้าท่านพราหมณ์ รักษาพรหมจรรย์ไว้ไม่ได้ และเกิดความจำเป็นอันใดเกิดขึ้น ก็อย่า อย่าอมความหมายว่าอย่าปิดบังไว้ จงมาหาเรา นี่พระโพธิทัตพูดนะ พราหมณ์รับคำแล้วพระโพธิทัตก็ตรัสเรียกนางนาคมนพสั่งให้พาพราหมณ์ไปส่งยังมนุษย์โลก พอถึงเมืองมนุษย์ไอ้เจ้าพราหมณ์เนี่ยต่อไปมันเป็นผลร้ายมาก พรานก็เป็นพรานที่ตอนนี้เป็นพราหมณ์แต่ความจริงมันเป็นพรานมันเป็นคนใจร้ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อมนุษย์ถึงมนุษย์โลกในขณะที่กำลังเดินทางไปบ้าน พราหมณ์ก็ได้ขึ้น ได้ชี้บอกลูกชายว่า เราเคยมายิงเนื้อ แล้วก็ยิงสุกรที่นี่ พอถึงสระปุกณีแห่งหนึ่งก็ชวนลูกชายลงอาบน้ำ ขณะนั้นเครื่องประดับ และผ้าทิพย์ก็อันตรธานหายกลับไปยังนาคพิภพ ผ้าชุดเก่าที่เคยนุ่งมาแต่ก่อน พร้อมด้วยธนูและลูกศรและหอกก็ปรากฏมีตามเดิม โสมทัตลูกชายจึงได้ร้องไห้ด้วยความเสียดาย ฝ่ายฝ่ายพระบิดาก็จึงได้ปลอบว่าเจ้าอย่าวิตกไปเลย ตราบใดที่เนื้อในป่ายังมีอยู่ เราก็จะฆ่ามาเลี้ยงชีพกันต่อไปแล้วสองคนพ่อลูกก็เดินทางพานกลับบ้านนี่สันดานเลว หลวงปู่บอกแล้วว่าคนที่มีสันดานเลวมันก็ต้องเลวเป็นปกติ เขาให้อยู่เป็นสุขมันก็อยู่ไม่ไหว นี่เวลานี้ก็เหมือนกันเราจะเอา เอาใครล่ะเอาเปรตไปครองบ้านครองเมือง ครองตำบลครองหมู่บ้านครองอำเภอครองจังหวัด เขาก็จะแสดงนิสัยเปรตคือว่าข่มขู่ชาวบ้านออกมา แต่ถ้าเอาเทวดามาครองเมือง ใช่ไหมนะ มาครองหมู่บ้านครองตำบลครองอำเภอครองจังหวัด คนในหมู่บ้านนั้นๆในเขตนั้นๆก็จะมีความสุข และลูกหลานอันทั้งหลายอาจจะคิดว่าเปรตเอามาจากไหนล่ะเอาเทวดามาจากไหน คำว่าเปรตนี้ตามบาลีที่กล่าวว่ามนุสเปโต คือว่าใจร่างกายเป็นคนแต่ว่าใจเป็นเปรต คำว่าตามธรรมดาเปรตเนี่ยมีชีวิตเพราะอาศัยการ อุทิศส่วนกุศลของบรรดาคนทั้งหลาย เขาจะไม่มีโอกาสหากินด้วยตนของตนเองของเขาเลย นี่คนที่มาบริหารประเทศตั้งแต่กลุ่มเล็กตั้งแต่รัฐบาลมาถึงพันโรง ถ้าหากว่าเป็นคนไม่ดีก็จะมีสภาพเหมือนเปรต ตำแหน่งหน้าที่เงินดาวเงินเดือนน่ะมีอยู่แล้วความจริงเขาให้เกินกว่าที่จะใช้ที่บอกว่าไม่พอนะไม่จริง ไอ้คำว่าไม่พอนะไปถามเขาว่าเขากินข้าวที่บ้านเขาเวลานั้นกี่บาท เสื้อผ้าชุดหนึ่งราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเงินไม่พอนะเขาไม่ใช้จ่ายอะไรบ้างความจริงเขาไม่ใช้จ่ายนอกรีตนอกรอยนอกทาง และคนประเภทนี้ก็ต้องหาทางคดหาทางโกงจากทรัพย์สินที่บรรดาประชากรเสียภาษีอากรเข้าไป หาผลรายได้จากน้ำเหงื่อแรงงานของบรรดาประชาชนทั้งหลายในทางทุจริต มีจิตเหมือนเปรต คอยแสวงหาผลจากที่บุคคลหาไป เขาเองไม่ทำ อย่างนี้เขาเรียกกันว่ามนุสเปโต ถ้าถิ่นใดประเทศใด ผู้บริหารประเทศหรือว่าบุคคลที่ปกครองในเขตต่างๆที่มีอำนาจที่เรียกว่าข้าราชการถ้ามีนิสัยเหมือนเปรตที่นั่นก็มีความแต่ความทุกข์ร้อน ที่หลวงปู่ว่าถ้าเมืองใดมีเทวดาปกครองในเขตใดมีเทวดาปกครองก็ตามพระบาลีที่กล่าวว่ามนุสเปโต ขอโทษมนุสเทโว คือท่านผู้นั้นมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นเทวดา ความรู้สึกของใจเหมือนเทวดา ความรู้สึกของใจของเทวดาเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างนี้ คือเทวดาทุกคนอายความชั่ว เทวดาทุกคนเกรงกลัวผลของความชั่วว่ามันจะมีความเป็นทุกข์ เมื่ออายชั่วกลัวชั่วก็ทำแต่ความดี รับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตประกอบไปด้วยพรหมวิหารสี่คือมีเมตตาความรักในในอาณาจักรที่ตนปกครอง มีความกรุณามีความสงสารเกื้อกูลหาความสุขให้ทุกด้านเท่าที่ความสามารถจะทำได้ และก็มีจิตไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครมีความสุขมีความเจริญก็พอใจยินดีปลื้มใจ และมีใจวางเฉยจะถูกด่าถูกว่าถูกด่าถูกนินทาเพราะคนมาก เพราะคนคนเดียวจะทำให้ถูกใจคนทุกคนนะย่อมเป็นไปไม่ได้ เมื่ออารมณ์อย่างนี้มากระทบกระทั่งใจก็วางเฉยไม่แสดงอาการเดือดร้อนไม่โกรธไม่เคือง อย่างนี้ท่านเรียกว่าอารมณ์ของเทวดา หากว่าเรามีพ่อบ้านพ่อเมือง ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาถึงภารโรง มีน้ำใจอย่างนี้ทุกเขต และทุกสถานที่ที่มีคนอย่างนี้ปกครองเราก็มีความสุขเชื่อมีเทวดาปกครอง ฉะนั้นบังเอิญลูกหลานของปู่ ถ้าบังเอิญจะกำลังรับราชการก็ดีมีหน้าที่ปฏิบัติงานด้านใดด้านหนึ่งก็ตาม หรือว่าจะอยู่บ้านของตนก็ตามจงทำใจของตนให้เป็นมนุษย์เทโว คือมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นเทวดา อายความชั่วจงอย่าทำความชั่ว เกรงกลัวผลของความชั่วสร้างแต่ความดี มีจิตประกอบไปด้วยพรหมวิหารสี่อย่างนี้ลูกหลานเองก็มีความสุข บุคคลที่อยู่ร่วมกันก็มีความสุขถ้าทุกบ้านทุกเรือนมีกำลังใจอย่างนี้บ้านประเทศของเราจะมีแต่ความเยือกเย็นมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศก็จะมีมากกว่านี้มาก ทุกคนจะมีแต่การรักกันไม่มีใครเป็นศัตรูกัน จะหลับก็เป็นสุขจะตื่นก็เป็นสุขนั่งก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุข เอาคุยกันต่อไปฝ่ายนางพรามณี เมื่อเวลาสามีกบฏมาก็ดีใจขั้นต้อนรับ จัดหาอาหารมาเลี้ยงดูจนอิ่มหนำสำราญ พราหมณ์เนสาดอิ่มแล้วจึงได้หลับไป ยนาจึงได้ถามโสมทัตลูกชายว่า เจ้ากับพ่อของเจ้าไปไหนมานานถึงเพียงนี้ไปถึงหนึ่งปี แม่นอนหนาวไม่ตั้งนาน โสมทัตจึงเล่าความให้ฟังโดยตลอดนางจึงได้ถามต่อไปว่า เจ้านี่เจ้าไปได้อะไรติดมือมาบ้างหรือเปล่า โสมทัตจึงได้เล่าว่า ท่านภูริทัตจะให้แก้วสารพัดนึกแก่พ่อ แต่ว่าพ่อไม่รับเอา กลับบอกเสียว่าแก่แล้วจะบวช นางพรามณีได้ฟังก็โกรธ จึงว่าพราหมณ์นี้ทิ้งทารกให้ตกเป็นภาระเลี้ยงแก่เรา และจะไปเสียในนาคพิภพ ไปนาคพิภพมาตั้งนานแสนนาน ครั้นกลับมาก็จะออกมาบวชเสียอีกเล่าจึงได้ตีพราหมณ์สามีด้วยด้วยฉาย ไอ้คำว่าฉายนี่มันเป็นไม้สงฟางข้าวหรือคันฉายคันฉาย หนังสือเขียนว่าฉายเฉยๆความจริงเป็นคันฉายมีเป็นไม้ไผ่และปลาย มีกิ่งงอมีกิ่งตัดตรงงองอไปหน่อย สงฟางข้าวถ้าลูกหลานไม่เคยเห็นก็ไปดูเวลาที่ชาวบ้านเขานวดข้าวเวลานี้ก็ดูยากแล้ว ก็ยังมีถมไปเรียกว่าคันฉายหวดเสียได้คันฉาย พร้อมกันด่าว่าเขาคำปริพาทว่าไอ้พราหมณ์ชาติชั่ว แน่ ได้ยินว่าจะบวชหรือ พระโพธิทัตให้แก้วมณีมึงก็ไม่เอามา ทำไมไม่บวชเสียที่นั่นเล่า กลับมาที่นี่ทำไม เจ้าพราหมณ์สามีกำลังหลับ เมื่อถูกตีก็ตกใจ หรือลุกขึ้นปลอบพัญญาว่านี่ แม่พรามณีจ๋า เธออย่าวิตกไปเลย ตราบใดที่เนื้อในป่ายังมีอยู่ ข้าก็จะหามาเลี้ยงเจ้าว่าแล้วก็ชวนลูกชายออกป่าล่าสัตว์ เดิมเนินชีวิตแบบเก่าต่อไป นี่เราก็คิดว่า ตามธรรมดาสัตว์เดรัจฉาน มาตัจมาตั้งให้รับตำแหน่งเป็นข้าราชการมันก็เป็นสัตว์อยู่อย่างนั้นแหละ เราจะยกย่องสรรเสริญให้ดียังไงก็มีนิสัยของสัตว์ ดูตัวอย่างในเรื่องรามเกียรติ์ ตอนที่หนุมานรับราชการได้ดีต่อมาเมื่อเสร็จสงคราม พระรามใช้หนุมานไปครองเมือง ว่าก็มีนักสนมนารีมากไปไปมาเผลอมันคันหูยกเท้าขึ้นกันเกาหู นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องประโลมโลกแต่ก็คิดดู ว่าขึ้นชื่อว่านิสัยนี่มันทิ้งไม่ได้ ถ้าคนเลวมันก็ต้องเลวสัตว์มันก็ต้องเป็นสัตว์มนุษย์ก็ต้องเป็นมนุษย์ แต่เสี้ยนดายอยู่หนึ่งที่มนุษย์เราแยกเป็นหลายประเภท เคยเป็นมนุษย์สเปโตใจเป็นตัวเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตบ้าง มนุษย์สติเดชานโนกายเป็นร่างกายเป็นคนใจเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง มนุษย์สเทโวร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดาบ้าง เราอยากได้มนุษย์เทโว คุยกันต่อไปว่าครั้งนั้นก็ยังมีครุฑตนหนึ่ง อยู่ที่ต้นงิ้วทางมหาสมุทร ภาคใต้ ใช้ปีกกระพือแหวกลมมาในมหาสมุทรนะ ลงไปเพื่อจะจับนาคราชตัวใดตัวหนึ่ง แต่ถ้าว่าจับทางศีรษะว่าจับมาทางหัวสมัยนั้น ครุฑยังไม่รู้วิธีจับนาคยังฉลาดไม่พอ จับทางหัวก็เสร็จ ปล่อยหางให้ห้อยลงมาพาบินไปเหนือป่าหิมพานต์ ครั้นนั้นจะมีพราหมณ์ชาวกาสิกรัฐคนหนึ่งบวชเป็นฤาษี สร้างบรรณศาลาอยู่ในป่าหิมพานต์ด้านหนึ่ง ณทางด้านหนึ่ง ของ อะไรจงกรมของฤาษี แล้วด้านหนึ่งเป็นที่จงกรมของฤาษีได้มีต้นไทรด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นที่พักสบายของฤาษีในเวลากลางวัน พอครุฑหิ้วนาคผ่านมาถึงยอดไทรใหญ่ต้นนั้น นาคก็เลยเอาหางพันกิ่งต้นไทรไว้ เพื่อจะลุดให้หลุดจากเงื้อมเล็บของครุฑแต่กำลังบินของพญาครุฑนี่แหมครุฑนี่มันปีกเบิ่ม กำลังมากต้นไทรต้นนั้นก็ถอนรากติดนาคไปด้วย พอไปถึงต้นงิ้วใหญ่อาศัย อาศัยที่ฉีกท้องนาคกิน แต่ก็มันก็เหลว ว่าใหม่ที่เขาว่าไง พอไปถึงต้นงิ้วใหญ่ ที่อาศัยคือเป็นที่สำหรับอาศัยฉีกเนื้อนาคกิน แต่มันเหลวแล้ว ทิ้ง ร่างลงไปในท้องมหาสมุทร ก็หมายความว่าเนื้อนาคมันเหลวเละไปหมดแล้วไม่ได้ความนี่หนังสือท่านเขียนไม่ค่อยรู้เรื่อง เห็นว่าไม่อร่อยก็เลยทิ้งไปนั่นแล้วกัน ทิ้งไปทำไงลูกหลานที่รัก พอทิ้งตุ่มพญานาคทิ้งตุ่มลงไปในมหาสมุทรก็เป็นเวลาพอดีหมดเวลา เราจะว่ายังไงต่อไปก็ไม่ได้เพราะเวลาของสถานีท่านเมตตาปราณีนี่ก็เป็นคุณมากอยู่แล้ว ฉะนั้นขอลูกหลานที่รักก็มีความดีเหมือนแก้ว ก็ขอจง ทราบว่าเวลานี้หมดเวลาหลวงปู่ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และความเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขาภละและปฏิภาณจงมีแด่ลูกหลานทุกคนและเจ้าหน้าที่ของสถานีทุกท่าน ขอบรรดาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสวัสดี